อืม
แกงวะ
อืม
มาพี่น้องป่นกบหน้านี่มามาครับนี่ป่นกบหน้าครับ ปลาซิว ปลาซิวนาครับนี่ กับสมผัก สมผักบัวเนาะสมผักแป้นโอ้สมผักแป้น มามาลุยกันครับ มาลุยมาลุย ป่นกบครับเดี๋ยวคุยเอาเด้อพี่น้อง ขออยากคุย
น่าไม่ซื้อ
อืม อืม กับขาไง อืม กินอะไรลูก
กินตัวจะกินปิ้งหมู
ทำดีทำดี
อืม
กับปีกไก่
อืม
พ่อถูกไว้โอ้ย ลุกขึ้น
แม่มาแซมอีก
ลูกตวงครับ
อืม
แมว
อืมใช่
มีคนละ
อืม
คลิปคลิป ถ่ายคลิป
อืม
อืม ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของ
มันมาอย่างเงี้ย
เหรอ
อะไร หนูจะกินไหมล่ะลูกข้าวอ่ะ
ไม่ใช่เปล่า
พี่ข้ามอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เกลือ
ถูกปะ
กระจายนิดนึง
จับไม่ได้
ป้นนะนะ
อืมอืมอืม
ป้นนะบอกจ้ะไม่บอกไปซิว ฮะ
อืม
มก
เราเห็นบอกก็คือแบบ อืมอืมอืม
เออนั่งนั่งนั่งโอเคเดี๋ยวพี่แอนนั่งนั่ง นั่งด้วยกัน
แอปเปิลก็มีฉันลืมซื้อมาเมื่อคืน
อืมอืม
นั่งด้วยกันนั่ง
อืมแอปเปิ้ลเหรอ
อืมเตี๋ยว
นั่งด้วยกัน
เห็นน้องแล้ว
อยากเปรี้ยว
ในตู้เย็น
ปอกเปลือกอะ
ไม่เห็นไม่เห็น
จางบอกเอียงจาง ป่นน่ะผู้ใส่ไปเดี๋ยวมาลาย ยังยานเค็มอยู่
อืม
พอปะ อืมขาจะของยายผักฝั่งเขาเปื่อยเอเลยเลย เห็นบอก ว่าสีลวกแบบ อันนี้ไหม ดอกค่ะเป็นไงฮะ
ดอกขาไงภาพไง
อืม โอ้เดี๋ยวเผ็ดผักไว้
ไปไหนอ่ะ
อย่างแบบ
อืมคือเป็นนางอยู่คนเดียว เป็น introvert เหรอ
เป็นชอบบอกคืออะไร
ชอบอยู่คนเดียว โลกส่วนตัวสูง
ส่วนเบียร์
พี่เป็น extrovert
แซ่บปะ
แซ่บอยู่
มองไม่ได้เอะเออ
ใส่ตะไคร้อย่างไรเนาะ
พี่เป็น extrovert โอเคไหนก็เป็น extrovert
อืมโอ้ย
extrovert ชอบเข้าสังคม introvert ชอบอยู่คนเดียว มองใส่มันลง
อืมเป็นไหม
อืม เฮ้ยเหรอ
ใส่ตู้เย็นได้ อยู่แบบ
กินมันจะแซ่บ
เอาไว้ข้างนอกไม่ส่งครับ
ไปไหน
อืม มันเอาขวด
มานั่งมานั่งดีๆ นี่มานั่งนี่
อร่อยไหมลูกปิ้งอ่ะ คนขายดีเนาะ
แต่ปิ้งตับอร่อย
อืม
สามหมอเขาเรียกอะไรไหม
กว่า ปิ้งตับอร่อย
คนขาย
ไอ้ขี่หลังมา
กว่า แม่
ขี่หลังขี่หลัง
หืม
ปิ้งตับอร่อยกว่า
ขี่หลังดึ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 ง
อืมออกไป
บ่เห็น
ไม่เห็นยังไงเลย
บ่เห็นไหนเบิ่งแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เอ้ามันกินบ่ได้ มันเผ็ด
เผ็ดตัวเนาะ
ไม่เผ็ดหรอก
เอาปากเจ้าของกับปากเล็กน้อยมันบ่คือกัน
ข้าวผัดน้องอยู่ไหนลูก
นี่ไง
พี่แดงให้น้องกินดิน้องกินไหม
ทำดีดีดิ
แต่กินแล้วแหละ
นี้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 
กินกับตับแล้ว อืมจริงด้วย
อย่า
เออ
ไม่เอาไม่เอา
พี่กิน
อืมอืม
พี่กินข้าวอยู่
อืม
อืมรสชาติแปลก
ฟังอย่างนี้ลูกนั่นนี่เอากันเนาะ
ๆทำไมมันรสชาติแปลก
มันบูดไหม ฮะ เอาไหม
ๆเหมือน
อืมดูเลยข้าวเดี๋ยว
เอ้า
คือบูดเหรอมันห่อนเหรอ อยากอยู่อะค่ะ
ถ้าเป็นหนูว่าจะกินอยู่แต่ว่า
อันนี้ก็ได้ขายเบิดดอกค่ะคู่มือนี่
เอ้ยเนี่ย
ไม่ขายแล้วกินในเบิร์ดเนาะ
มา
ขายเบิด
คนสื่อยังสื่อกินอยุ่นก็ได้ขายจ้ะ
เอามาชิมดิ
เนี่ยอ่ะอ่ะ เอาไปไหมเนี่ยโอ้วันลูกค้า
อย่างแซม
หอมอย่างนั้นนะ
เป็นบ้าไหมอย่างยำนี่
น่ากินข้าวในเฮือนเนาะ ป้นกบ เนาะ
กบ กินอบอบเหรอ ไม่เห็น
น้ำเปล่า
น้ำปอกมาเอาสิ
กินอบโอ้ยกินอบเหรอ เรียกอบสิ เรียกอบสิ เรียกอบสิ
อบอบ
กลัวอบไหม
เอาแก้วแตกอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
กลัวอบไหม
อืมกล้ามาไหมลูกอืมแม่ไม่รู้แม่ไม่เห็น
กลัวไหม เอะถามว่ากลัวอบ
บุ
อย่าเพิ่งอย่า
ไหม
ดแปลกๆ
เพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดของโลกจะออกมาเอาทิชชู่มาก่อน
เออไม่กลัวอบไหม
โลจบมา ไม่รำคาญนะ
ไปไปไปเป็นทุ่งทุ่งทุ่งอะไรไป
ไปดูนะแซมที่นะแซมมาแล้วไปดูดิ
ทุ่งทุ่งทุ่งไป
แก้วแตก
ไม่ใช่
ไปไปดูแซมสิแซมอยู่ไหมไป
แม่เอา เอาแก้วกินนะ
ไม่
แซมแซมอยู่หน้าบ้าน
ไอ้นี่ไง
ไม่ไม่กิน พ่อจะไปเอาน้อง
มันหลาน
โอ้
ไอ้กินทานไข่เบอร์สาม
อือหือ ไม่น่ามาถึงอิ่ม
แล้วก็กินไก่ด้วยสามชิ้น
เป็นหกชิ้น
ไม่เอา
อะไร
หิวเขาค่ะจนต้องอย่างเนาะ
พูดทั้งวี่ทั้งวันไม่อะไรหรอ
อุ่นนะ
เหนื่อยไหม
ที่อยากอีกแบบนี้
เหนื่อยไหม เหนื่อย พูดสิ
เงินไปเก็บ
เหนื่อยไหม
ข้าวสีเสื่อนเกี๊ยวแมงดาคือป่าว่า
เอาน้ำ
พูดสิเหนื่อย
มาไปอยู่ คนว่าแซ่บแบบ
พูดสิเหนื่อยพูดก่อนเหนื่อย
ของไทยโคราชเหรอ
โอ้
พูดเหนื่อยก่อน
โอ้ยกินแล้วค่ะ
หนูจำเองดีกว่า
เอาเลย
ไปแบบ
หน้าลิงเหรอ
พยายามเส้นข้าวเจ้ากินไหม
เหรอ
อืมตัวคือว่าเห็นเหนือห้างเสียน้องเนี่ย
นี่เหรอ
น้ำพริกกากหมูไหมเห็นไหม
ไม่กลัวเหรอ
อืมเดี๋ยวมาเป็น
กลัวกลัว
อ๋อเขาว่าพาเป็นพริกใส่กากหมูไหม
กลัวกลัว ไม่เอาเดี๋ยวตัวเองก็กลัว ไม่กลัวเหรอ
โอเคเชีย
กลัวเอากลัวแล้วจะเอามาทำไม
แล้วก็ฝันเดี๋ยวก็รอพ่อ
เมื่อคืนมันกลัวพี่สครับผีเนาะกลัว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 
เออ
อะไร
มันกลัวลิงโต
เอาหน้ากาก
มันเห็นคุณ
มา
ลิง
เลยหูจักจำได้
เอาหน้ากาก
มา
เอาอะไร
ลิงมามา
มาอะไรไปเอาแล้วก็กลัว
น้องจะกลัว
เอาไหม
จะกลัวไหม
พานไปเบิ่งไหน
จะกลัวไหม ฮะ มาจะพาไปดูจะพาไปดู
อะไร
อย่าเห่เด้อน้องสิยาน มันบอกมันยาน กลัวกลัวกลัวโอ๊ยไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะทิ้งแล้ว
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ให้พ่อไปทิ้งเนาะ
แล้วจะอยากดูทำไม
อ่าฮะ เดี๋ยวเราอยากรู้อยากเห็นเนี่ย
ทั้งอยากเบิ่งทั้งยาน
อยากรู้อยากเห็น
เมื่อกี้
กลัวกลัว
เมื่อกี้หนูเคี้ยว
เอาไปทิ้งเนาะให้พ่อไปทิ้งเนาะ
ยังก็ เหมือนฟันหักเลยอะ
ให้พ่อไปทิ้งทิ้งเนาะ
เรื่องอยากเบิ่งทั้งยานไปแล้ว
พอหรอวะ
เออเอาไปทิ้ง
แม่
เปะ
นั่นอยากเบิ่งอีกแล้ว
เอา
เมื่อกี้หนูเคี้ยวเหมือนฟันหักดังแกะ
แค่นั้นเหรอ
เออ
กลัวกลัวกลัวเออกลัวกลัวเดี๋ยวให้พ่อไปทิ้งพ่อไปทิ้ง
อืม เดี๋ยวกวาง
พ่อไปทิ้งนะ
กวางทำไม
ไม่ไม่โดน ไม่พี่เอาไปทิ้งแหละ
อืม
เอาไปทิ้งไหม อืมทิ้ง ก็คันหู
ยุงไหม
กลัวกลัว
<coughs> กว่า
อะไร ไปไหนจะเข้าห้องเหรอ ห้อง จะเข้าห้องเหรออืมเข้าห้อง
อืม
อยากเข้าห้อง
หัวแดงเอาแจน
ใช่ กลัวเหรอกลัวเหรอ ไม่กลัวหรอก มันเป็นหน้ากากเฉยๆอืมกากนั่นแหละ
บ่เหมือน บ่เหมือน รอบเลิกอีกพี่น้องเอ้ย
เหรอ
อืม
เออเหรอ เออเทปเทปอะไรวะอะอะไร
ใช่อะไร
เออเหรอ ไปสิไป
ใช่วะ
เออกลัวกลัว เออกลัวกลัว